แล้วจะวางตรงนั้นทำไม อยากกินแต่บอกว่าเหม็นหนุนวางหลังรถหนุน
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาซื้อทุเรียนข้างทางกันค่ะทุกคนเป็นรถซาเล้งค่ะ ร้านนี้เขาบอกว่าขายดีเดี๋ยวเราซื้อไปลองชิมกันนะคะ เลือกไม่เป็นแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลองเคาะดูนะคะ ทุกคนเลือกกันยังไง ลองฟังเสียงดูค่ะทุกคนอันนี้สุกหรือยัง
ไม่ซื้อหนังสือก็ยังไม่ซื้อ
เดี๋ยวให้พ่อค้าเลือกให้ดีกว่านะคะทุกคน
ค่าเทอมซื้อมา2 ปีแล้วครับผมแต่ว่าเขาเจะก็คิดเต็มมือเอาดิ
พ่อค้าบอกว่าวันนี้โลละ
ขนาดว่าเรียนยังคิดเต็มมือเอาอยู่
160 บาทแต่ละวันราคาทุเรียนไม่เท่ากันนะคะ
ว่าเราคุยกิน
ตอนนี้ก็รอพ่อค้าปอกอยู่ค่ะทุกคนนี่
ใส่
ลูกประมาณนี้เลยค่ะ
แก้บางวัน
เราก็จะซื้อลูกไม่ใหญ่มากนะคะ ลองซื้อชิมดูเท่านั้นเองค่ะ
อันนี้นาสิสุกแล้วมั้งนี่ แข็งมานี่
ปอกมาแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน
ร้านนี้บอกกูหงขายดอกเพราะว่าขายคันเดียวแถวนี้ซาเล้ง
นี่สีสดสวยน่ากินเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ นี่หอมหอมหอมมากเลยค่ะทุกคน
แก่จัดเลยครับผม
มาอีกเม็ดหนึ่งแล้วนะคะนี่
สีเลย
หอมมากๆเลยค่ะ เราลองซื้อไปลูกเดียวแค่นี้พอนะคะทุกคน
เหม็น
ทำไมหลังรถอ่ะ หลังรถก็เข้ามาในรถอยู่ดีมันมีที่กั้น
เอาทำไมวางที่นั่นน่ะ
บอกวางหลังรถก็ไปเอาแม่หยิบเอา
เอา ดูดิ แล้วยังไงอะ
หยิบลงมาดิ
แล้วจะวางตรงนั้นทำไม อยากกินแต่บอกว่าเหม็นหนุนวางหลังรถหนุน
เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามเจอกันคลิปหน้าและคลิปต่อๆไปนะคะ
แก่จัดเลยครับผม สีเลย
คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ